มาค่ะสิพามาเบิ่งสระงามงาม คุณข้ามคุณนะ พี่น้องมีนกกับนาบีเพิ่นน่ะข้ามคุณ เห็นบ่พี่น้องมามามาเห็นห้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อห้องน้ำ ห้องน้ำ เอาหมวกมาให้หน่อยหมวก หมวกแม่ พี่น้องมึงแน่พุ่นน่ะงามงามพี่น้องเห็นบ่พุ่นน่ะพูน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 พี่น้อง ดูหนุนสีมือนู้นแม่สีมือนู้นพุ่นน่ะงามเด้อพี่น้องไทยตามวิว พี่น้องเอ้ยพามาหมองหมองงามๆนี่ โรงแรมเขาเอิ้นโรงแรมส่วนโต พามาเบิ่งโรงแรมส่วนโตพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งแหน่สระว่ายน้ำส่วนโตมามามา คันอยากมา พี่น้องคันอยากมาก็มาเด้อนี่สระว่ายน้ำส่วนโต เบิ่งติล่ะข่อยมาผู้เดียว หมู่ก็บ่มี บ่มีหมู่เด้พี่น้องจะเบิ่งติเราสระว่ายน้ำทางพุ่นพี่น้องเอ้ยทางภูเขาพุ่น มามาข่อยสิพามาเร็ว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 มาเบิ่งพี่ มา อันนี้ยามมื้อเช้าเด้พี่น้อง ยามมื้อเช้าพามาเบิ่ง เบิ่งพุ่นตะเว็นตะ งามงาม มากับลูก ลูกกับสามีแล้วก็อยู่ทางข้างล่าง พากันมาเบิ่ง ภูเขาพี่น้องเอ้ยคืองามแท้ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เร็ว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 ถ่ายตามวิวพุ่นลูกงามอีหลี พี่น้องมาเบิ่งในวิวงามอีหลีมามามา พุ่นน่ะพี่น้อง แนมเด้อรอบๆพุ่นเด้อ รอบๆ มันเป็นโรงแรมส่วนตัวพี่น้องค่ะ ผู้ใด ช่วงนี้บ่คิดบ่ออกสิไปเที่ยวไสให้ฟ้าวมาเด้อ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นโรงแรมส่วนตัวเพราะคือหยังคือว่าฝรั่งมันบ่เข้ามา มันก็เลย เฮามาพักเลยมันก็เลยเงียบมันสงบดี นี่มีโอกาสก็พาลูกพาเต้าพาครอบครัวมา โรงแรมเคส เซิร์ชเข้าไปใน Google ในอินเทอร์เน็ตนะ หาสถานที่ง่ายๆดอก เห็นบ่ดูวิว ไปเอาแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ มีโอกาสสิได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ สระว่ายน้ำเขาก็งามๆ ตัว มามามาพี่น้องมา ไป ไปนำกันล่ะ เอาแค่นี้